ได้ว่าผมไปบรรยายที่ข้างวัด แล้ววันนั้นเขากำลังสวดพระอภิธรรมอยู่ ผมบรรยายแผนพระขึ้นกุศลา และก็มีผู้ชายคนนี้นั่งเตะท่าอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ มาแอบดู ว่าภรรยาใช่ไหม จะโดนผมหลอกหรือเปล่า แต่ตัวเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพใช่ไหมครับเป็นอะไรครับ
เส้นเลือดสมองตีบครับ
เส้นเลือดในสมองตีบก่อนหน้าที่จะมาในวันนี้ การเดินเหินของร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เดินเป็นฟุตดอกครับปลายเท้าจะตก
ปลายเท้าจะตก
แล้วก็ เดินจะเดิน
พวกเราเคยเจอคนเป็นอัมพฤกษ์เดินใช่ไหมครับก็คือว่าปลายเท้าตกเดินแล้วขามันลากพื้นตลอดเวลาแล้วแขนขาก็ไม่มีแรงใช่หรือไม่ใช่ พูดจาลิ้นก็แข็งจริงไม่จริง
จริงครับ
โอเคเวลาผมไปบรรยาย ส่วนใหญ่เชื่อหรือไม่เชื่อ เอาจริงๆ
ไม่ใช่
ผมพูดแล้วก็ยังไม่เชื่อคุณจะไปทำยังไงได้อะใช่หรือไม่ใช่ขนาดพูดเก่งขนาดนี้พูดเขายังไม่เชื่อ แล้วคุณเป็นใครเนี่ยพูดคนถึงจะเชื่อทั้งหมดจริงหรือไม่จริงดังนั้นเวลาเจอคนปฏิเสธธรรมดาขนาดผมพูดขนาดนี้คนยังไม่เชื่อ แต่ตัวเองลองกินใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับจากเป็นคนที่ไม่ค่อยทาน ก็กินไปตัวเอไป วันแรกเข้า 3 รอบเลย
เอาเลย โอ้ พอไม่เคยถ่ายแล้วพอกินไปเข้าไปเพื่อมันถ่ายสามรอบตัวเบาไหม
เบาครับ
อ๋อ
โล่ง
โล่งเลย กินไปได้ตัวเดียวหรือว่าตัวอื่นกินอีก
ก็กิน MCK
เอฟซีเค
งาดำแล้วก็เม็ดผัก
งาดำจากวันนั้นที่ผมฟังผู้บรรยายจนถึงวันนี้กี่วันแล้ว
ก็
ไม่น่าจะถึงเดือนหรอก
ไม่ถึงครับ
การเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเบาตัวขึ้นครับ แล้วก็เดินบอกว่ามีแรงขึ้น
ไหนลองเดินให้ดูหน่อยสิ อ่ะภรรยา เห็นสามีที่ มีปัญหาสุขภาพมาอย่างยาวนาน แล้ววันนี้ สามีเดินได้แบบนี้ ลองพูดความรู้สึกในใจ มายืนคู่กับผมมา เป็นยังไงบ้างเล่า
ก็ดีใจที่เขาดีขึ้นนะคะเพราะว่าก็ช่วยกันทำมาหากิน ขายหมูปิ้งข้าวเหนียวค่ะ
พอตอนที่สามีอ่ะป่วยอย่างนั้นอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ค่อยไหว คุณคิดว่าผู้หญิงคนนี้รับภาระหนักเลยไม่หนัก
นะ
ป่วยมา10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีนะ
แต่เขาไม่ได้ติดเตียง เขาเป็น2 รอบ เป็นเส้นเลือดสมองตีบ2 รอบ ก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะ แม่เพิ่งจะเสียเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วพ่อก็บวชเป็นพระ ตอนนี้ก็อยู่กัน2 คน ไม่มีลูก
พ่อเนี่ยก่อนบวชเป็นพระไปฟังผมบรรยาย ที่อาเวสมุทรสาคร นะครับก็เลยตัดสินใจเอาอาหารเสริมให้กับลูกสาว แนะนำให้สามีทาน แต่สามีเนี่ยไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ๆก็ปิด ไดมอนด์เลย
ครับก็เลยมาฟังผมบรรยายด้วยกันที่เขาก็ไม่เชื่อนั่งฟังอยู่ไกลๆเลย
เขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่เข้าไปนั่งฟังก็ฟังอยู่ข้างนอก อะไรก็ไม่รู้มาพูดอะไรพูดพูดแล้วก็ไปไม่เห็นมีความน่าเชื่อถืออะไรเลย พูดเล็กมา ก็มาพูดเขาแบบประมาณว่าเวลามันจำกัดอะค่ะเขาพูดเร็วฟังเร็วอะเข้าใจอยู่เขาไม่เข้าไปนั่งข้างใน นั่งอยู่ข้างนอก
ครับ
ไม่ร่วมกิจกรรมฟังแหละแต่ว่าหูก็ฟังอยู่
ครับ
แต่ก็ทำ ไม่สนใจ ไม่ แต่ก็แบบสินค้าดีหนูก็ถามว่าเอากลับมาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
ก็สินค้าเขาดีนะตอบโจทย์ดีเพราะเราก็เป็นมานานแล้วก็ ฟังคนแชร์ก็แชร์แค่กาแฟ ตัวเองก็ไม่ค่อยกิน ไอตัวกินนะหนูกาแฟหนูกินทุกยี่ห้อ
ครับ
วันนี้ก็กินทีวันกินอะไรกินไปทุกยี่ห้อ
วันนี้สามีมากินอาหารเสริมร้านมอไปแล้วตอนนี้เป็นอาการนี้ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจค่ะเขาดีขึ้นเงินก็ไม่ค่อยจะมีหรอกแต่อยากจะปิดไดมอนด์ ไปกดบัตรมา หนูก็ได้1,600ก็ได้
ก็ได้ตังค์ด้วย
80% อ่ะ เพราะหลวงพ่อลงแล้วก็มีหนูก็เอาหนูไปใส่แล้วก็แฟนหนูเป็นคนแนะนำแฟน ได้ปิดไปแน่นอนปิด ไปเมื่อวันที่15วันที่20หนูก็ได้ตังค์
เมื่อตัวเองเป็นอย่างนี้แล้ว อยากจะพูดอะไรกับบริษัทนี้ไหม
ก็ จากคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับก็พอได้ลองกับตัวเองแล้วว่า มันตอบโจทย์นะครับว่าใช่ ตรงๆง่ายๆคือ 100% นะครับ ก็
มันมีคำคำหนึ่งที่ผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามแต่ผมจะได้ยินคำนี้เป็นประจำก็คือ เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ อันนี้ในระยะเวลาประมาณ3 สัปดาห์ที่ได้โอกาสทานสินค้าของเราไป ใช้คำพูดนี้ได้อย่างครับ
ได้ครับผม100%ครับ
เนาะ
รับรองให้ตัวเองนี่แหละครับ
นะครับขอให้แข็งแรงหายไวๆแล้วก็รักครอบครัวรักภรรยาให้มากๆนะครับผมจะเดินคู่กับพี่เองจะช่วยไปบรรยายให้นะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอเค ปรบมือดังๆให้กับเขาด้วยนะครับ